ก็สวัสดีนะคะ ลูกศิษย์คนนี้ ทำไมถึงอยากเข้าพบอาจารย์คะลองเล่าให้เพื่อนๆฟัง
ก็ <chuckles> พอดีทำธุรกิจครับแล้วก็มีเรื่องไม่สบายใจพอทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็เปิดหน้าธุรกิจเพิ่มครับแล้วก็ รู้สึกว่าทำแบบเต็มที่ ศึกษาแบบทั้ง ออฟไลน์ออนไลน์แล้วแต่ก็ยังมีความรู้สึกว่า มันยังขึ้นไม่สุดนะครับ มันเหมือนจะดีแต่ว่ามันก็มีจุด ที่เหมือนกลับมาเท่าเดิมหรือแย่กว่าเดิมบ้างในบางครั้ง
อาจารย์ให้คำแนะนำเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็ได้วิธีที่จะเอาไปปรับใช้แล้วครับว่าเราจะต้อง ปรับแบบไหนอะครับ เนาะก็รู้สึกสบายใจขึ้นครับ
ก่อนทำลายมือกับหลังทำลายมือเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนทำก็รู้สึกแบบมีความ เหมือนกังวลกระวนกระวายอะครับแบบว่าเพราะว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรเราทำธุรกิจมาแล้วช่วงนี้เราก็เจอแบบปัญหาหลายๆอย่างเราก็มีความไม่มั่นใจจริงๆเราแสดงออกว่าเรามั่นใจ เราจะแสดงให้คนรู้สึกว่าเราอะแบบมีความมั่นใจแต่จริงๆช่วงเนี้ยเราก็มีความรู้สึกแบบ ไม่ค่อยมั่นใจอยู่ครับแต่ก็ต้องแบบพยายามมั่นใจแต่พอทำแล้วก็รู้สึก มีความมั่นใจมากขึ้นครับที่จะแบบไปแก้ปัญหาในทุกๆเรื่องครับผม จะได้มีสติใน การแก้ปัญหาครับจะได้นิ่งขึ้น
คือทุกอย่างคนมาหาอาจารย์หรือมาหาหมอจะเป็นหมออะไรก็ช่างไม่มีคนปกติมา
ครับ
อันนี้ต้องเข้าใจเนาะไม่ใช่ว่าคนผิดปกตินะคะคือเราอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจอาจจะมีเรื่องเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือหยุดแต่มันหยุดไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
ตัวน้อยกำลังจะเกิด นะคะ
ครับ
นี่คือโลกของสภาวะมิติที่3คือความรับผิดชอบและหน้าที่
ครับ
อาจารย์มองว่า มีสรรพกำลังเยอะที่จะช่วย แต่ มันยังไม่เปิดหรือมันยังไม่ชัดนะคะ
ครับ
ตอนนี้ชัดหลายๆเรื่องนะแล้วมันจะชัดมากขึ้น
ครับ
จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ
ครับผม
อาจารย์ไม่ใช่เป็นคนให้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนอาจารย์เป็นเพียงตัวกลางแล้วก็คนส่งพลังงาน
ครับ ครับ
และคนให้คำแนะนำนะคะ
ครับผม
แล้วทำครั้งแรก เสร็จปุ๊บเนี่ยอาจารย์จับมือรู้สึกมีอะไรไหลเข้าไหม
มีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
มันรู้สึกว่ามันแบบ มันมีแบบ มีกำลังใจมีพลังมีแบบ เหมือนมีพลังงานอะครับ
มันมองไม่เห็นค่ะ มันมองเห็นด้วยความรู้สึกคือใช้ใจนะคะ
ใช่ครับ
อาจารย์ก็ได้ส่งพลังไปเคลียร์อะไรให้เยอะ อันนี้คือในห้องนะคะ
ครับ
ในห้องทดลองปลอดเชื้อ เราออกไปเราต้องเจอของจริง แล้วก็ให้จำคำพูดหรือสภาวะ วันนี้ให้ได้นะคะ ที่อาจารย์ให้ แล้วก็คุณก็ปรึกษา แล้วก็ความรู้สึกที่มี เพราะว่ามันจะเป็นตัวดึง มันจะเป็นกุญแจ เพราะสิ่งดีๆรายล้อมเราอยู่หมด แต่เพียงว่าบางอย่างเราดึงไม่ได้ หรือบางอย่างเราไม่รู้วิธีดึง
ครับ
เราใช้พลังจิตอย่างเดียวนะคะ ในการที่จะไปทำอะไรให้
ครับผม